อย่าลืมกดปุ่มไลค์ กดปุ่มแชร์ กดปุ่ม Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆจากทางช่องนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ ทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่านะครับผม วันนี้นะครับผมมีข่าวสารอัปเดตนะครับผมเป็นข่าวร้อนข่าวแรงสำหรับวันนี้นะครับผม คือนะครับ อาสถานะ อาขอทบทวนสิทธิ์นะครับผมวันนี้นะครับ ถูกเปลี่ยนสถานะเป็นจำนวนมากนะครับผม ซึ่งนะครับถูกเปลี่ยนสถานะเป็นไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผมเป็นสถานะสีแดงนะครับผม ซึ่งตามข้อความตามนี้นะครับ ตามที่ท่านได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ภายใต้มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท จากการตรวจสอบพบว่า ชื่อท่านปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลหัวหน้าครัวเรือนเกษตร และ เกษตรกรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งท่านสามารถขอรับการช่วยเหลือเยียวยาตามมาตรการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไปได้นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับสถานะนี้ ถูกเปลี่ยนสถานะเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งทำให้หลายคนหัวร้อนนะครับผมและไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่าสถานะนี้นะครับยังยังได้รับโอกาสนะครับผมซึ่งสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ต่อไปนะผม ซึ่งผมจะมาพูด ต่อไปนะครับผม โอเคครับผม ข้อมูลนะครับจากกลุ่มนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับผม ให้ข้อมูลไว้ว่าสำหรับสมาชิกนะครับที่ยื่นทบทวนสิทธิ์และถูกระบบตัดสิทธิ์นะครับผมแจ้งว่าท่านเป็นเกษตรกรลองตรวจสอบการขึ้นทะเบียนนะครับเกษตรกร ที่เว็บไซต์ farmer นะครับ o doa go th นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้เว็บไซต์ไว้นะครับผม อ่า เพียง กรอกอ่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หากระบบ แจ้งว่าท่านเป็นเกษตรกรนะครับ และท่านประกอบอาชีพเกษตรกรจริงนะครับ ให้ท่านรีบไปอัปเดตข้อมูลที่เกษตรอำเภอนะครับ ภายในวันที่ สิบห้า นะครับผม หรือว่าภายในวันพรุ่งนี้นะครับ หากท่านไม่ได้ ประกอบอาอาชีพเกษตรกรนะครับ แต่มีชื่อก็สามารถไปแจ้งยกเลิกที่เกษตรอำเภอนะครับ และไปร้องทุกข์ที่โครงการเราไม่ทิ้งกันได้นะครับผม ซึ่งวันนี้มีข่าวดีครับผม ข่าวดีนะครับสำหรับ คนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ และได้ข้อความแจ้งว่าไม่ได้ อ่าแจ้งแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผม การช่วยเหลือมาตรการ ห้าพัน บาทนะครับ ยังสามารถ ไปร้องทุกข์ได้ตามรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับผม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ สั่งการให้ขยายเวลาการ รับร้อง เรื่องอ่ารับ เรื่องร้องทุกข์นะครับ เงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ สาม เดือนตั้งแต่วันที่นะครับ ขยายเวลา วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับผม โดยจะเปิดรับเรื่อง ร้องทุกข์นะครับ และสอบถามข้อมูลได้ที่ธนาคารของรัฐนะครับ สาม แห่งนะครับ คือนะครับ มี สาม ธนาคารนะครับ หนึ่ง นะครับ ธนาคารออมสินนะครับผม สอง นะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ และก็ สาม นะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ หรือว่าธกสนะครับผม ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับ ที่ยังเดือดร้อนนะครับ ซึ่งจะเปิดรับเรื่องร้องทุกข์ในเวลา วันและเวลาทำการนะครับผม สรุปนะครับสรุปสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ถูกตัดสิทธิ์นะครับจากการทบทวนสิทธิ์ถูกตัดสิทธิ์ว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผมท่านยังสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้อีกนะครับผม ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับผม ที่ธนาคารนะครับสามธนาคารนะครับคือธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทย และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับผม ซึ่ง อ่าครับสาม สามสถานะนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมมีข่าวสารมานำเสนอเพียงเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่งนะครับผมเพื่อเพื่อนๆที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับจากทางช่องนะครับผมผมถ้าหากมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆอัปเดตนะผมจะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆฟังนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ